พบกันวันนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้เกี่ยวกับเทคนิคการ ถอดใบพัดลมออกจากแกนมอเตอร์นะครับด้วยเครื่องมือง่ายๆสองชิ้นนี้เองนะครับเป็นเหล็กแฉลงในการงัดโดยปกติทั่วไปช่างจะชินแล้วก็จะรู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ในการถอดนะครับซึ่งก็ ต้องพกพาติดไปแต่บางครั้งการที่ไปทำงานนอกสถานที่บางครั้ง ฉุกเฉินเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ไม่มีนะครับเราก็ต้องมีเทคนิคในการอถอดอุปกรณ์ ถอดใบพัดลมอย่างง่ายๆว่าวิธีทำยังไงนะครับมาใช้ตัวนี้ก็อีกตัวอีกชุดนี้ก็หรือว่าชุดนี้ส่วนมากโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่จะมีพวกอุปกรณ์ในการถอดใบพัดลมนะครับ บูชในการอัดและถอดดึงนะครับเป็นสกรูเกลียวอัดเข้าไปที่ใบพัดลมแล้วดึงออกมาแต่ทั้งหมดนี้เราจะไม่ใช้เนี่ยผมจะสอนจะแนะนำวิธีการใช้ง่ายๆด้วยแฉลงสองตัวนี้นะครับเทคนิคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้คือใบพัดลมใบพัดลมตัวนี้เก่าแล้วก็เป็นสนิมนะครับซึ่งจะถอดยากมากแน่นมากเพราะว่า เดี๋ยวนะเทคนิคเดี๋ยวสอดเข้าไปตรงกลางตรงกลางระหว่างแล้วก็ให้ทำมุมนะครับไอ้แฉลงสองตัวนี้นะครับให้อยู่สองข้างตรงข้ามด้านนี้ลงไปอีกนิดนึง ด้านนี้ลงไปอีกนิดนึงอ่าลงไปอีกนิดนึงเวลาทำการงัดมันก็จะดีดตัวใบพัดออกให้ตรงๆนะครับให้ balance กันสองข้าง โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับงัดครั้งที่หนึ่งนะ เริ่มนะครับอืดครั้งที่หนึ่ง ที่ออกไวเกินมากเลยโอ้ ปกติจะต้องถอดหลายครั้งนะตัวนี้ถอดยากมากตัวนี้ส่งเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับให้เราทำการถอดที่โรงงานของเรานะครับแต่วันนี้ผมสาธิต ปกติแล้วจะถอดยากแต่ว่าเราเพียงแค่ครั้งเดียวก็ออกแล้วง่ายมากนะสะดวกสบาย นะฮะเป็นเทคนิคในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับ หน่วยงานช่างหรือว่าท่านที่ไปทำงานนอกสถานที่ หาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ลำบากก็ใช้ไอ้ตัวแฉลงตัวนี้เอามาดิมาดูดิโอเค อีกตัวนึงอยู่ไหนละนั่นก็ดู สองตัวนะครับ ตัวนี้ครับง่ายๆ อุปกรณ์ง่ายๆสะดวกสบายต้นทุนน้อยราคาประหยัดนะครับ สามารถให้เราทำงานได้ประสบความสำเร็จนะครับ ตามวัตถุประสงค์ได้ง่ายนะครับเป็นช่างต้องมีเทคนิคต้องมีวิธีและจะแก้ปัญหาได้ทุกปัญหาครับ